สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะผมจะมาสอนเพิ่มยอดการกดถูกใจนะครับบวกผู้ติดตามแฟนเพจใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีแฟนเพจนะครับแล้วมียอดการกดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามน้อยนะครับอะไรอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อดันเพจนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ สองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามานะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็ในราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมกลับไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็มาที่หน้าแฟนเพจนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของแฟนเพจด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดการกดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของแฟนเพจนะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์เพจถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์เพจมาไม่ถูกต้องนะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนี่ครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีในการเติมเงินนะครับขอให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นี่ครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่1บาทเองนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับเขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ ก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางนะครับอังเปา Wallet นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับ ในช่องทางชิวเพย์นี้นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ และต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจนะครับอยู่ที่55นะครับยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่67คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจของเรานะครับขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจเนี่ยครับของเราเนี่ยครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ โดยที่ยอดการกดถูกใจนะครับก็ขึ้นมาที่155กันแล้วนะครับยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาที่167คนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง5นาทีเลยนะครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ พอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ2ช่องทางนี้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ